สวัสดีค่ะนักเรียน ชั่วโมงนี้นะคะเป็นวิชาประวัติศาสตร์ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 12 แล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในสมัยอาณานิคม เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 พัฒนาการของรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ตัวชี้วัดในชั่วโมงนี้มีส 4.2 ม 1/1 อธิบายพัฒนาการทางสังคม เศรษฐกิจและการเมืองของประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายความหมายและวิเคราะห์ความสำคัญของสมัยอาณานิคม มีความรู้ความเข้าใจสาเหตุของการเกิดและการล่าอาณานิคม สนใจศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สมัยอาณานิคม มาดูคำถามชวนคิดนะคะ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าคำว่าอาณานิคมนั้นมีความหมายว่าอย่างไร เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ถึงความหมายของคำว่าอาณานิคม อาณานิคมนะคะ หมายถึงนิคมที่อยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของประเทศอื่น ซึ่งมักเป็นประเทศมหาอำนาจนะคะ การล่าอาณานิคมนั้นย่อมส่งผลต่อผู้ถูกล่าอย่างไรบ้าง มาดูนะคะ 1นะคะ ผู้ที่ถูกล่าก็จะตกเป็นเมืองขึ้น ไม่มีอิทธิพลในการ ไม่มีอิสระในการบริหารประเทศ 2. สูญเสียทรัพยากรธรรมชาติในการเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ 3. สภาพสังคมก็จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะเกิดปัญหาครอบครัว คนพิการ เด็กกำพร้าจากการทำสงคราม นักเรียนทราบหรือไม่ว่าเส้นทางสายไหมคือเส้นทางอะไรมีความสำคัญอย่างไร เส้นทางสายไหมนะคะ คือเส้นทางที่ใช้ในการเดินทางติดต่อค้าขายระหว่างเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่ง ก่อให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจในยุคโบราณ เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและกลายเป็นอารยธรรมที่สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน สินค้าที่สำคัญของเส้นทางสายไหมคืออะไร มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ คำตอบก็คือเครื่องเทศ เครื่องเทศเป็นสินค้าที่สำคัญของเส้นทางสายไหมนะคะ นักเรียนคิดว่าชนชาติใดเป็นกลุ่มแรกที่เป็นพ่อค้าเส้นทางการค้าสายไหม คำตอบก็คือชาวยุโรปตะวันตกนะคะ มาดูแผนภาพแสดงเส้นทางสายไหม จากแผนภาพนักเรียนจะเห็นเส้นสีแดงและก็เส้นสีน้ำเงินนะคะ เส้นสีแดงก็คือเส้นทางสายไหม เส้นทางที่ติดต่อทางการค้าบนบกนะคะ ทางบก ส่วนเส้นทางสีน้ำเงินนะคะ เป็นการติดต่อทางการค้าหรือเป็นเส้นทางสายไหมทางทะเลนะคะ เส้นทางสายไหมเนี่ยมีความยาวนะคะ 6,437 กิโลเมตร หรือ 4,000 ไมล์ ชื่อของเส้นทางสายไหมนี้ได้มาจากการค้าผ้าไหมจีนนะคะ ที่มีกำไรมากตลอดเส้นทาง การค้าเส้นทางสายไหมนะคะชาวยุโรปนะคะเป็นคนเดินทางมา สาเหตุของการเดินทางมาแสวงหานะคะเส้นทางสายไหมก็เนื่องจากว่า ชาวยุโรปเนี่ยต้องการหาหนทางหลุดพ้นจากการผูกขาดสินค้าของพ่อค้ามุสลิมแล้วก็อิตาลีนะคะ สาเหตุใดที่ทำให้เกิดการเข้ายึดครองของชาติตะวันตก มาดูนะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดการเข้ายึดครองของชาติตะวันตกสาเหตุที่1ก็คือความต้องการสินค้าและเครื่องเทศของชาวโปรตุเกสและสเปนที่ต้องการช่วงชิงความร่ำรวยจากจักรวรรดิมุสลิมที่มีพื้นฐานมาจากการผูกขาดการค้ากับเอเชีย 2นะคะการแย่งชิงแบ่งปันผลประโยชน์ในพุทธศตวรรษที่ 21 ซึ่งสเปนเนี่ยเป็นมหาอำนาจทางทะเลทำให้ชาวดัตช์ไม่พอใจนะคะอังกฤษฝรั่งเศสและเนเธอร์แลนด์ แล้วก็มาแย่งชิงผลประโยชน์จากสเปนโดยการโจมตีเรือของสเปนนะคะ 3นะคะการช่วงชิงสถานะมหาอำนาจทางการเมืองของชาติตะวันตก ในพุทธศตวรรษที่ 24 ฝรั่งเศสแข่งขันกับ อังกฤษนะคะในการขยายอิทธิพลในอินเดียแต่ไม่ประสบความสำเร็จจึงเปลี่ยนมายึดครองพื้นที่ใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 4 นะคะการเผยแผ่ศาสนาอิทธิพลของคริสตจักรที่วาติกันนะคะหากสเปนและโปรตุเกสต้องการอ้างสิทธิผูกขาดทางเส้นทางเดินเรือนะคะและก็ยึดครองดินแดนต้องได้รับการรับรองจากสันตะปาปานักเรียนเคยเรียนแล้วนะคะในชั่วโมงที่แล้ว 5 นะคะการปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้ชาวยุโรปนะคะ อังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยต้องการทรัพยากรและวัตถุดิบที่มีราคาถูกเพื่อป้อนเข้าโรงงานนะคะรวมทั้งจัดหาตลาดใหม่เป็นแหล่งระบายสินค้า สรุปนะคะสรุปความรู้เรื่องการล่าอาณานิคมการล่าอาณานิคมก็คือการค้นหาแหล่งทรัพยากรธรรมชาติใหม่ที่มีความสำคัญต่อประเทศผู้ล่าเพื่อผลประโยชน์ทางด้านการค้าและหาแหล่งทรัพยากรใหม่เข้าป้อนแก่ประเทศตนเองเป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากชาติอื่นโดยการเข้ายึดครองนะคะ อันนี้คือการล่าอาณานิคม มาดูแบบฝึกทักษะของครูในชั่วโมงนี้นะคะมีจำนวน1ข้อนั่นก็คือให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นในประเด็นคำถามที่กำหนดให้ คำถามมีอยู่ว่านักเรียนคิดว่าการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกเนี่ยมีผลกระทบต่ออารยธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไรบ้าง ครูได้ให้ความหมายนะคะของคำว่าอารยธรรมไว้ด้านล่างนะคะด้วยตัวหนังสือสีแดงอารยธรรมก็หมายถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการกินการ ใช้เสื้อผ้าการนุ่งห่มเสื้อผ้านะคะ วัฒนธรรมการละเล่นวัฒนธรรมทางด้านศิลปะต่างๆนะคะอันนี้คือเขาเรียกขนบในประเพณีนะคะ ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นมานะคะ ส่วนเนื้อหานะคะในชั่วโมงนี้ใครที่ยังฟังแล้วไม่เข้าใจนักเรียนย้อนกลับไปฟังใหม่นะคะ ฟังใหม่ให้เกิดความเข้าใจนะคะ แล้วก็มาทำแบบฝึกทักษะ ในชั่วโมงนี้นะคะครูก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ